ผู้แพ้กับผู้ชนะเขาคิดต่างกันอย่างไรครับ วันนี้ครับน่าจะเป็นตอนสุดท้ายนะครับที่ผมจะมา เรียกว่านำบางส่วนของหนังสือ Creative Blindness มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ เพราะว่าเรื่องเล่าในที่นี้แต่ละตอนเนี่ยมันแฝงไว้ด้วยข้อคิดนะครับ สามารถนำไปนอนคิดตกผลึก ไปทำเป็นกลยุทธ์เป้าหมายการใช้ชีวิตได้อย่างดีนะครับ ซึ่งแนะนำตัวอีกครั้งนะครับ ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสกุลจาก realsmart Academy ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆ ข้อคิดทางธุรกิจ การตลาด การประยุกต์ใช้ Data Social Listening นะครับ อะไรก็ตามที่ช่วยให้ธุรกิจและชีวิตคุณพัฒนาขึ้น อย่าลืมกด subscribe ช่อง realsmart Academy กันนะครับ ผมเล่าตอนนี้ให้ฟังนะครับ เขาพาดหัวเลยนะครับว่าผู้แพ้กับผู้ชนะครับ เขาบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยได้อ่านบทสัมภาษณ์ของคุณลูซี่บรอนส์นะครับ ลูซี่บรอนส์เนี่ยเป็นนักฟุตบอลหญิงชาวอังกฤษนะครับ ผู้เขียนบอกว่าชอบวิธีคิดของเธอมากเลย เพราะว่าครั้งหนึ่งที่อังกฤษแข่งกับสเปนเนี่ยลูกบอลนะครับกระเด็นไปโดนแขนของเอเลนไวท์นะครับก็คือเป็นเพื่อนร่วมทีม ลูกบอลกระเด็นไปโดนแขน ซึ่งตามกติกาของฟุตบอลก็คือแฮนด์บอลผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดปี๊ดกำลังจะต้องโดนลูกโทษนะครับ ผู้ตัดสินชาวอิตาลีนะครับก็บอกเลยว่าแฮนด์บอลเป่านกหวีดแต่ลูซี่บอลครับวิ่งไปหาผู้ตัดสินแล้วก็คุยกับผู้ตัดสินอย่างใจเย็นนะครับคุยดีๆ ผู้ตัดสินก็รับฟังแล้วก็พยักหน้าแล้วก็กลับคำตัดสินบอกว่าไม่ใช่ ไม่ได้ผิดกติกาคำถามก็คือเขาพูดอะไรครับทำให้ไม่ต้องเสียลูกโทษในครั้งนั้น ลูซี่บอลเล่าให้ฟังในภายหลังครับว่าเขาบอกว่ายูฟ่ามีคำสั่งให้ผู้ตัดสินเรียกประชุมนักกีฬาก่อนเริ่มแข่งขันเพื่ออธิบายกฎกติกาต่างๆและบรอนส์เนี่ยตั้งใจฟังที่กรรมการอธิบายอย่างละเอียด ทีนี้เมื่อลูกบอลกระเด็นไปถูกแขนของเอเลนไวท์นะครับบรอนส์จึงขอคุยกับผู้ตัดสินและอ้างอ้างนะถึงสิ่งที่กรรมการพูดไว้ในที่ประชุม โดยย้ำเตือนผู้ตัดสินว่า กรรมการเป็นคนบอกเองนะตอนที่บรีฟบอกว่าหากลูกบอลพุ่งชนสิ่งอื่นมาก่อน แล้วจึงกระดอนมาถูกมือหรือแขนของนักกีฬาไม่นับว่าเป็นการแฮนด์บอล ซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นนั้นคือลูกบอลพุ่งใส่ชนต้นขาต้นขาแล้วกระเด็นมาโดนแขน ซึ่งกรรมการเคยบอกนี่ว่าถ้าบอลมันโดนสิ่งอื่นก่อนแล้วมาโดนแขนไม่นับว่าเป็นแฮนด์บอลดังนั้นครั้งนี้ไม่ใช่แฮนด์บอลนะคะคุณบอกกติกานี้เอง ซึ่งผู้ตัดสินพูดว่า เธอพูดถูก ฉันผิดเองแล้วก็กลับคำตัดสินครับ ดังนั้นการตั้งใจฟังการคิดและการอธิบายให้ผู้ตัดสินเข้าใจ ช่วยให้ไม่เกิดการยิงลูกโทษในครั้งนั้นนะครับเพราะถ้าโดนยิงลูกโทษสเปนอาจจะเตะเข้าประตูพูดอีกมุมหนึ่งเลยนะครับลูซี่บรอนเนี่ยทำให้อังกฤษได้แต้มโดยไม่ต้องเตะลูกบอลเลยนะครับ และครั้งนั้นครับอังกฤษก็ชนะสเปนด้วยคะแนน สองศูนย์ ดังนั้นเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่ที่เป็นกฎกติกามารยาทเนี่ยขอให้คุณตั้งใจฟังนะครับเพื่อที่ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคุณจะได้อ้างอิงถึงกฎกติกานั้นได้ว่าข้อเท็จจริงนะครับกับความคิดเห็นบางทีมันมีเส้นบางๆที่คั่นกลางระหว่างกัน มาดูอีกเรื่องราวหนึ่งครับ มาจากหนังสือเรื่อง Perfect Storm นะครับเขาเล่าถึงชะตากรรมของเรือประมงที่เจอแบบพายุที่รุนแรงนะครับ ชาวประมงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนแข็งกระด้างดื่มหนักเสเพล คืนก่อนที่จะออกเรือเนี่ยชาวประมงก็ยังดื่มเหล้ากันอยู่ที่บาร์ในขณะที่คุณลินดากรีนลอนะครับเป็นกัปตันเรือหญิงเดียวที่ไม่ได้ไปดื่มคือเป็นชาวประมงที่เป็นกัปตันเรือนะไม่ได้ดื่ม คืนนั้นคนหนึ่งเขาดื่มเหล้ากัน คุณลินดาเนี่ย ไปเดินสำรวจดูอุปกรณ์ต่างๆดูพยากรณ์อากาศสำรวจเรือ ดูรายงานการประมงครับ บรรดาชาวประมงเนี่ยทำตัวราวกับว่าเขารู้ทุกเรื่องไม่ต้องไปดูหรอกฉันทำงานหาปลามาทั้งชีวิตฉันรู้ดีฉันดูดินฟ้าอากาศฉันพยากรณ์พรุ่งนี้ได้คุณลินดาบอกว่าไม่เธอไม่รู้อะไรเลยเธอต้องศึกษาข้อมูล หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นครับพายุอันแสนรุนแรงครั้งนั้นที่เกิด Perfect Storm เนี่ยก็เลยฆ่าชีวิตคือทำทำลายชีวิตชาวประมงไปหลายคนในขณะที่คุณกรีนลอหรือว่าคุณลินดาเนี่ยนะครับ และลูกเรือของเธอเนี่ยไม่ใช่กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะแต่จับปลาได้จำนวนมหาศาล เพราะว่าเธอศึกษาข้อมูลเธอรู้ว่าช่วงเวลาไหนไม่ควรออกเรือควรจะออกเรือไปยังทิศไหนน่านน้ำไหนเพื่อจะหลีกเลี่ยง Perfect Storm นะครับหลังจากเหตุการณ์นั้นชาวประมงทั้งหลายก็เลยสมัครมาเป็นลูกเรือของเธอ เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงทัศนคติที่แตกต่างกันของผู้ชนะกับผู้แพ้ ผู้แพ้ทำตัวราวกับว่าเขารู้ดีทุกอย่างและไม่จำเป็นต้องใส่ใจเรื่องใดอีก ในขณะที่ผู้ชนะทำตัวราวกับว่าเขาต้องเรียนรู้ทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ผู้ชนะจึงขวนขวายหาข้อมูล ผู้แพ้ทึกทักเอาเองว่าความผิดพลาดไม่มีทางเกิดขึ้นหรอก ในขณะที่ผู้ชนะคิดว่าถ้ามันมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดเนี่ยนะมันอาจจะเกิดขึ้นได้จะป้องกันมันอย่างไรดี ทั้งยังเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้ผู้ชนะได้เปรียบเนี่ยคือสิ่งต่างๆที่เขารู้แต่ฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ ผู้ชนะไม่ใส่ใจความคิดเห็นของผู้อื่นเขาสนใจที่ผลลัพธ์ นั่นคือเหตุผล ที่ทำไมผู้เขียนนะครับชอบคำกล่าวทิ้งท้ายของลูซี่บรอนนะครับซึ่งมีคนไปถามเธอว่าเธอกังวลหรือไม่ที่ทีมสเปนมีอัตราการครองบอลถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คุณลูซี่บรอนตอบว่าไม่เลยค่ะ เพราะสถิติเดียวที่สำคัญอย่างแท้จริงคือสถิติของการเป็นผู้ชนะ คุณลูซี่บรอนเนี่ยไม่ได้ไขว้เขวเลยนะครับว่าเฮ้ยสเปนครองบอลได้นานกว่านะเขาบอกไม่ได้สนใจสนใจว่าผลลัพธ์คือสถิติของผู้ชนะตกเป็นของใคร ดังนั้นครับนี่คือหนึ่งใน Podcast นะครับจากทาง realsmart Academy ที่เราก็พยายามมาขวนขวายหาความรู้มาอัปเดตทุกคนนะครับเพราะเราเชื่อว่าผู้ฟังของเราทุกท่าน มี mindset มีวิธีคิดเป็นดั่งผู้ชนะ มาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับถือว่าเป็นเรื่องสุดท้ายของ การปิด episode หนังสือเล่มนี้นะครับแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับชอบจริงๆนะครับชมสำนักพิมพ์วีเลิร์นเลยแล้วกันนะครับว่าแปลได้ดีมากนะครับเรื่องสุดท้ายที่ผมจะเอามาเล่าชื่อว่าพลิกเกมครับเมื่อสองร้อยกว่าปีก่อนครับมีการต่อสู้ทางทะเลครั้งใหญ่ที่สุดเกิดขึ้น ที่แหลมแอกโนมัสนะครับบริเวณชายฝั่ง ซิซิลีนะครับโดยที่เป็นคู่ต่อสู้กันระหว่างชาวโรมันกับชาวคาเทจนะครับ ชาวคาเทจเนี่ยเป็นเจ้าแห่งการต่อสู้ทางทะเลคือเก่งมากอยู่บนเรือเนี่ยมีเรือสามร้อยห้าสิบลำทหาร หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ในขณะที่ชาวโรมันเนี่ย เตรียมเรือไว้สามร้อยสามสิบลำ และก็ทหาร หนึ่งหมื่นสี่พัน คนคือน้อยกว่านิดนึง ถ้าดูจากตัวเลขเรียกว่าสูสีแล้วกันเนาะ แต่จริงๆแล้วตัวเลขนี้ไม่มีความหมายเพราะอะไรครับเพราะว่าชาวโรมันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการสู้ศึกทางทะเลเลยสงครามของชาวโรมันเนี่ยเขาเก่งทางบก ทีนี้คนบกต้องไปสู้กับชาวคาเทจทางชาวทะเลจะไปสู้ได้ยังไงครับแม้ว่าปริมาณกองกำลังจะใกล้เคียงกันถ้าเป็นคุณ คุณคิดว่าคุณจะชนะเกมนี้ได้อย่างไรครับ ในสมัยนั้นครับเรือเนี่ยแล่นไปได้ด้วยกำลังพายของทหาร และอาวุธหลักก็คือเครื่องกระทุ้งขนาดใหญ่ที่หัวเรือนี่สมัยก่อนเลยเนาะ ชาวคาเทจเนี่ยเชี่ยวชาญมากๆในการ บีบให้เรือของศัตรูอยู่ในตำแหน่งที่เขาสามารถกระแทกไอ้เครื่องกระทุ้งใส่เรือของศัตรูได้ พอกระแทกกระแทกกระแทกปุ๊บเรือมันก็จมนะครับเพราะฉะนั้นชาวคาเทจจะเก่งในสงครามที่อยู่กลางทะเลทำให้เรือของ ฝ่ายตรงข้ามจมลงได้ ซึ่งชาวโรมันรู้ครับว่าสู้แบบนี้สู้ไม่ได้แพ้แน่นอนครับ ชาวโรมันก็เลยไม่เปิดโอกาสให้ชาวคาเทจเนี่ยใช้จุดแข็งดังกล่าว และชาวโรมันพลิกเกมด้วยสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าคอวัสครับ คอวัสคืออะไรนะครับคอวัสคือสะพานไม้ที่พับได้ครับ กว้างเมตรยี่สิบยาวสิบเอ็ดเมตรติดไว้บริเวณส่วนหน้าของเรือซ่อนไว้นะครับนึกถึงประมาณแบบเรือโจรสลัดที่เขาไปเทียบ เรือ <coughs> เหยื่อที่เขาจะไปจับเนาะเป็นสะพานไม้พับได้ซ่อนเอาไว้ โดยสะพานไม้เนี่ยจะถูกวางพาดบนเรือของศัตรู คือพอเรือเทียบกันปุ๊บเขาเอาสะพานไม้เนี่ยวางปุ๊บ แล้วตะปูยักษ์ที่อยู่ใต้สะพานเนี่ยมันจะตอกลงไปบนพื้นลำนั้นปุ๊บ แล้วมันก็เกี่ยวทำให้เรือสองอันเนี่ยติดกันนะครับ เรือศัตรูหนีไม่ได้เลยนะครับ และชาวโรมันก็จะกรูขึ้นไปบนเรือของอีกฝ่าย ชาวโรมันรู้ว่านะครับทันทีที่ส่งทหารตัวเองขึ้นไปบนเรือของศัตรูได้ หมายความว่า ตั้งใจฟังเลยนะ เขาได้เปลี่ยนการสู้รบทางทะเล ให้กลายเป็นการสู้รบทางบกแล้ว เพราะไม่ได้สู้กันระหว่างเรือกับเรือ เพราะว่าสามารถเอาทหารตัวเองลงไปในเรือของศัตรู แปลว่าทั้งหมดนั้นคือพื้นที่สมรภูมิ บนเรือนับว่าเป็นบนบก เมื่อทั้งสองฝ่ายประจันหน้ากันนะครับ กองเรือคาเทจครึ่งหนึ่งก็เริ่มโจมตีนะครับ เข้ามาด้านท้ายเรือเลยพยายามจะกระทุ้งนะครับ ฝ่ายโรมันบังคับเรือให้หันหลัง แล้วก็เลียงต่อกันปุ๊บ พอคาเทจไม่สามารถโจมตีเรือของโรมันได้นะครับ ผลก็คือโรมันหันเรือมานะครับ และทหารโรมันก็ไอเอาไอคอวัสนี่นะครับ พับลงมาปุ๊บตอกตะปูยึดเรือของ คาเทจไว้นะครับ เมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลงครับ ฝ่ายโรมันเสียเรือไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ ลำ ทหาร หนึ่งหมื่น คน ในขณะที่คาเทจเสียเรือไป เก้าสิบห้า ลำ ทหาร สี่หมื่น คน สี่ เท่า ทหารนี่คือเสียหายมากกว่า สี่ เท่า เรือก็เสียหายมากกว่า สี่ เท่านะครับ คาเทจไม่ใช่เจ้าแห่งกองกำลังทางทะเลที่แข็งแกร่งที่สุดอีกต่อไป เขาถูกโจมตีย่อยยับจากกองทัพโรมันซึ่งไม่ชำนาญการต่อสู้ทางทะเลเลย สาเหตุเพราะว่าฝ่ายโรมันครับพลิกเกมให้การต่อสู้นั้นกลายเป็นสิ่งที่ตรงกับจุดแข็งของตัวเอง ซึ่งก็คือการต่อสู้ทางบก ชาวโรมันเปลี่ยนการสู้รบทางทะเลเป็นการสู้รบทางบก การใช้จุดแข็งของตัวเองคือวิธีที่ชาญฉลาด โดยมันจะช่วยให้คุณสามารถกำหนดแนวทางขึ้นใหม่ เพื่อสร้างข้อได้เปรียบให้ตัวเองครับ ซึ่งถ้าในภาษาการตลาดนะครับ การสร้างข้อได้เปรียบให้ตัวเองเนี่ย เราเรียกว่า unfair advantage นะครับ ถ้าคุณสร้างจุดได้เปรียบที่คู่แข่งไม่สามารถเทียบได้เลยนะครับ unfair advantage ก็คือข้อได้เปรียบที่ไม่ยุติธรรม เฮ้ย ไม่แฟร์เลยอ่ะ ใช่ครับ เพราะว่าเราสามารถสร้างจุดเด่น ที่แตกต่างอย่างชัดเจนได้ ผมจะย้ำเรื่องนี้เสมอว่าถ้าคุณสร้างสิ่งนี้ได้นะครับ คุณจะไม่ต้องเข้าสู่เกมการแข่งขันแบบลดราคา ในเชิงของการพัฒนาส่วนบุคคลนะครับ เช่นตอนนี้มีน้องๆที่เพิ่งจบใหม่กำลังจะสมัครงานนะครับ ทุกคนก็จบจากมหาลัยจากการศึกษาปริญญาตรีใกล้เคียงกัน ทำอย่างไรครับที่ทำให้ตัวคุณนะครับ มี unfair advantage นะครับ สมมุติว่าคุณจบจากมหาลัยเดียวกันนะครับ จากเพื่อนๆรุ่นเดียวกัน สองร้อย คนสมัครงานที่เดียวกัน เขาจะเลือกยังไงครับ ดูเกรดเหรอ เกรดเท่ากันคุณทำกิจกรรมมากกว่าคนอื่นหรือเปล่า กิจกรรมเหมือนกันคุณพูดภาษาได้ภาษาที่สามไหมทุกคนได้ไทยได้อังกฤษคุณได้จีนไหม เหมือนกันหมดเลยพี่คุณพิมพ์ดีดได้เร็วกว่าเขาไหม คุณรู้เรื่องการตลาดออนไลน์มากกว่าคนอื่นไหม สิ่งที่คุณต้องถามตัวเองทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะในฐานะตัวบุคคล ในฐานะสินค้าในฐานะของบริษัทก็คือทำไมเขาจะต้องเลือกเรา แล้วเราครับจะชนะใจหัวหน้า จะชนะใจลูกค้าจะชนะใจผู้บริโภคได้อย่างไรครับถ้าคุณสามารถเปลี่ยนสิ่งที่คุณไม่ถนัด ไปสู่สิ่งที่คุณถนัดอย่างชัดเจนที่เรียกว่าจุดเด่นที่แตกต่างอย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะอยู่ในสมรภูมิไหนและถ้าคุณสามารถเปลี่ยนนะครับสิ่งที่คุณไม่ถนัด ให้อยู่ในเกมที่คุณถนัดและอยู่ในเกมที่เรียกว่า unfair advantage เหมือนที่ชาวโรมันชนะชาวคาร์เทจในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรและคุณสามารถพลิกแบบนี้ได้นะครับชัยชนะจะเป็นของคุณเสมอครับ ทั้งหมดนี้นะครับหลายตอนมากที่รีวิวหนังสือเล่มนี้นะครับนี่คือตอนสุดท้ายแล้วนะครับครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวอื่นๆแล้ว ที่ผมเล่าทั้งหมดนี้ถูกใจและได้ประโยชน์พร้อมกับนำไปใช้ได้จริงสำหรับผู้ฟังของผมหรือไม่ครับ ช่วยคอมเมนต์มาให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่าทุกคอมเมนต์คือหนึ่งในกำลังใจที่บอกผมว่าคุณกำลังฟังเนื้อหาที่เราตั้งใจคัดสรร มาถ่ายทอดเรื่องราวเรื่องเล่าต่างๆผ่าน Podcast ของเราอยู่อยากให้เราเล่าเรื่องไหนในปีนี้อยากให้เราเพิ่มหัวข้ออะไรหรือทำเนื้อหาเกี่ยวกับสิ่งไหนนะครับหลายคนมี คำถามที่ค้างคาใจก็ทักมาได้นะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งที่ผมอ่านแล้วผม ปลื้มใจแทนทีมงานมากนะครับเขาบอกว่าการทำบุญมันไม่จำเป็นต้องใช้เงินนะ เขาได้ความรู้นะครับจากคลิปที่คุณมิ้นท์และก็ทีมงาน realsmart Academy เนี่ยทำเอาไปต่อยอดของธุรกิจเขาได้เติบโตหลายเท่าตัวนะครับอ่านแล้วก็ปลื้มใจมากนะครับวันนี้ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสกุลจาก realsmart Academy ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรเรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ